มาดูการทดสอบปั๊มบาดาล แบบไฮสปีด อันนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะ ใส่ไปครบหน่อยนะครับ
แต่ นี้ครับเป็นสามเฟส
เราจะใช้
ห้ากิโลวัตต์
บ่อที่ลูกค้าที่พิษณุโลกนะครับทำ
เราจะใช้ไฟสามเฟสนะครับ ปั๊มทำงานอยู่หกพันรอบ
นะครับก็อันนี้เอาไฟสามเฟสเข้านะครับ
ผมจะสาธิตวิธีการสลับเฟสนะครับ
ก็มาดูว่าเป็นปั๊มไฮสปีด
ก็คือกด enter ครับ enter ค้างไว้
หกพันรอบนะครับ มันเป็นมอเตอร์
enter ค้างไว้
ไฮสปีดแบบสี่ pole นะครับอันนี้เป็นสาธิตการสลับเฟสนะครับ
สี่สามสอง หนึ่ง เฟสปล่อยครับ
สลับเฟสเพื่อ
มันจะลดรอบลงมาก่อนนะครับ
สลับยูวีดับเบิลยูนี่แหละ บางทีเราไม่อยากถอดสายหรือสายสลับ
แล้วมันจะปรับ ยูวี ดับเบิลยู ให้โดยที่ไม่ต้องมาสลับสายนะครับ
ยูวีดับเบิลยู เราก็ กด Enter ค้างที่กล่องได้เลยนะครับ
แล้วเราต้องสลับสายภายในนะครับ
มันก็จะสลับสายให้แทนที่เราจะต้องมาสลับเองก็กด
ไม่ต้องครับเราใช้วิธี enter ค้าง
Enter ค้างเอา
ขึ้นสี่สองรอบทำงานครับมันจะสอดสายให้เลย
นะครับอันนี้ก็จะสะดวกขึ้นนะครับ เวลาทำงาน
ที่เฟสถูกนะครับตอนนี้สลับเฟสนะครับ
ใน ในในในหน้างานเนี่ย
งั้นลงมาดูกัน
มันอาจจะต้องมาคอยถอดสายเข้าสายออกเนี่ย
นี่ สามสี่พัน สี่พันห้า
มันอาจจะลำบาก เพราะเนี่ยการกดปุ่มสลับเฟสที่ Enter เลยก็จะง่ายขึ้นนะครับ
เก้าห้าพันรอบ หกพันรอบ
จะได้รู้ว่าน้ำ
ห้าพันเจ็ดนะครับ
ออกเต็มที่ไหม หรือว่าผิดเฟส
ห้าพันเก้าหกพัน
ปั๊มหมุนกลับทางนะครับ
ห้าพันเก้ากว่า
ปั๊มก็เป็น หกพัน รอบนะครับ
ตอนนี้น้ำแค่นี้ครับ อันนี้เฟสผิดนะครับครับ
ตอนนี้น้ำมันผิดน้ำออกน้อยนะครับเพราะว่า
นี่เฟสผิดนะครับน้ำแค่นี้
ผิดเฟสนะครับก็สลับ
ตอนนี้ผมจะสลับเฟสให้ถูกทางนะครับ
โดยการกด Enter เป็นการสาธิตให้ดูนะครับ
กด enter ค้างเหมือนเดิมครับ
จะได้เห็นว่า
enter ค้าง
กดยังไงทำยังไงนะครับสามสอง
ขึ้นสี่สี่สามสองหนึ่ง
หนึ่งครับ ปล่อยได้เลยครับ
ปล่อยครับอ่า
มันจะสลับให้เป็น
ลดรอบลงมาใหม่
ถูกทางถูกเฟสไปนะครับ
ลดรอบลงมาใหม่
อันนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับ
ห้าวิอ่าขึ้นทำงานแล้วนะครับอ่า สองพันห้า สองพันเจ็ด สองพันเก้า สามพัน สามพันห้า สี่พันมาดูน้ำครับนะครับ ตอนนี้ สี่พันเก้า นะครับ ห้าพัน ห้าพันแปดร้อยรอบนะครับ ห้าพันเก้าร้อยรอบนะครับ
ครับเดี๋ยวคราวนี้เราก็ มาดูกันนะครับว่ามันมีขึ้นโค้ดอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
เป็นหนึ่งอะไรนะครับ
ที่เห็นอันนี้ก็คือ
น้ำห้าสิบกิโลนะครับผมวัดจริงจากนี้วัด
สังเกตนะครับน้ำมันจะกระเพื่อมกระเพื่อมแล้ว
ได้ห้า
เพราะว่ามันมีเศษตะกอนเข้าไป
สองกิโล เป็นบอสดูน้ำครับ
อัดอยู่ในทางตะแกรงปั๊มนะครับบ่อ
เก้าร้อย
ตัวนี้เป็นปั๊มบ่อสี่รูน้ำสามนิ้วนะครับ
กระแสที่กินนะครับ ในกล่องจะโชว์อย่างนี้ครับ
ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ
ออกมาเป็นแอมนะครับเก้าจุดห้าแอมนะครับ
ตอนนี้แอมนะครับก็เก้าแอมกว่าจริงๆแล้วมันเทียบเท่ากับแค่ห้าแรงเองนะครับ
มาดู จะสามสิบสาม
แต่ว่าปั๊มจริงๆเป็นปั๊มสิบแรงนะครับ
เก้าจุดสี่
เนี่ยกิน input จริงๆอยู่
เก้าจุด
เก้าจุดสี่ หน้าจอโชว์เก้าจุดห้า
แต่ว่าในมิเตอร์เก้าจุดเก้า
มันก็แค่ประมาณห้าแรงสามเฟสเท่านั้นเอง
มาดู
นะครับ
นี้อ่าเป็น
ก็ผมก็สงสัยแล้วล่ะว่าทำไมน้ำมัน
ห้ากิโลวัตต์ตอนนี้ได้ห้า ห้าพันหนึ่งร้อยวัตต์
มันดูไม่นิ่งนะครับอ่า
ถ้าช่วงน้ำเยอะมันก็จะขึ้นไปสูงนะครับแล้วก็รวมถึง
คราวนี้กิโลวัตต์ลดลงเรื่อยๆแล้วครับ เพราะว่า
มีเฮดไฟความ
ตะแกรงมันตันนะครับ จากเศษขยะเศษวัสดุเข้าไปตันในตะแกรงปั๊มนะครับ
ความดัน ได้ สูงสุด เจ็ดพันห้าร้อยวัตต์
อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนนั้น
สามร้อยแปดสิบนะครับ
มันจะมีขึ้นโค้ดหนึ่ง
โค้ด พีสี่สิบสอง
นะครับ
นะครับอ่าคือคือโค้ดขาดเฟสนะ
อันนี้โค้ดพี สี่สิบสอง อันนี้เราทดสอบด้วยปั๊ม
เราไปแก้ไขที่เฟส
อ่าด้วยไฟ สามร้อยแปดสิบโวลต์สามเฟสนะครับ
ไฟถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมไล่ระบบสายไฟใหม่นะครับ
อ่าสามแปด สอง สาม เก้า ห้า อะไรประมาณนี้ครับ แต่มันขึ้น พี สี่สิบสอง มา อันนี้มันโชว์ชัดเจนว่าไฟขาดเฟส
ครับวัดนะครับ
ครับ สุดท้ายเราก็วัดครับ วัดจับคู่นะครับแอล
นี้
หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล หนึ่ง ไป แอลสองนะครับ
เจ็ดครับ แอลหนึ่งครับ
อ่าเนี่ย
แอล หนึ่ง กับ แอลสองร้อยเก้าเจ็ด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดโวลต์นะครับ
แอลหนึ่ง
หายไปแล้วนะครับแต่
แอลสามครับ
แอล หนึ่ง ไป แอล สาม ปั๊บก็ยังได้สามร้อยเก้าสิบสาม
สามร้อยเก้าสาม
โวลต์อยู่นะครับ
แอลสอง แอลสามครับ
แต่แอลสอง ไป แอล สามเนี่ย
ร้อยเก้าห้าแสดงว่าแอลสองขาดไฟ
ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบโวลต์ก็แสดงว่า
สีดำนะครับ
มันหายไปเฟสหนึ่งก็คือ
สีดำไฟหาย
เฟสที่สองครับ อ่า ลายสองมันหายไปนะครับ
ดำไฟหายไปนะครับ
เพราะ แอล หนึ่งกับแอลสาม
จับคู่ไหนก็เลย
ก็ยังได้ สามเก้าสามอยู่
ดำขาดเฟสนะครับเดี๋ยววัด
นะครับ เป็นที่เบรกเกอร์นะครับ เพราะว่าเราวัด
ขาดเฟสมัน
วัดข้างบนเบรกเกอร์นะครับก็ยังได้ทุกลายครบหมดนะครับ
ที่สองแน่นะครับ บน
แอล หนึ่ง แอล สอง ก็ สามเก้าหนึ่งครับ
L หนึ่งครับ
แล้วก็เป็น แอล หนึ่ง แอล สาม ก็ยังได้ สามร้อยเก้าสิบสี่สามร้อยเก้าสิบสาม
เก้าสามนะครับ
นะครับ
คู่
แอล สอง กับ แอล สาม รวมกันแล้วก็ยังได้สามร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบนะครับ
อยู่นะครับ
แสดงว่าเป็นที่เบรกเกอร์เสีย
อ่า มันหายไปเฟสหนึ่งนะครับก็คือเฟส
ร้อยเก้าสิบสามที่เบรกเกอร์อีกทีหนึ่งนะครับ
แอลสอง นี่แหละ เบรกเกอร์มันใช้ทดสอบปั๊มมานานแล้วครับ
ขึ้นแล้วนะครับ
น่าจะ สองสามปีแล้ว
ร้อยเก้า ชัวร์ครับ
นะครับ อาการเนี้ยชัดเจนครับคือเบรกเกอร์เสียเพราะเราลองวัดละขาเข้ากับขาออกพร้อมๆกัน
เบรกเกอร์เสียนะครับอาการนี้ครับ เดี๋ยวจะให้
นะครับ ชัดเจน
เจเขาถ่ายคลิปไว้
คราวนี้ เพื่อนๆที่ทำปั๊มสามเฟสก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ
จะ
อาจจะเบรกเกอร์เสียแล้วทำให้มอเตอร์ไหม้ได้
ให้
คราวนี้เราก็เลยมาทดสอบด้วยหนึ่งเฟส
ใช้ไฟบ้าน
นะครับ
สองยี่
ปกติแล้วปั๊มตัวนี้ของ control เป็นสามเฟสครับ แต่ผมต่อ
ไป
ไฟหนึ่งเฟสออกมานะครับ
แอร์นะครับ
ไปเข้าตัวตู้ทวีแรงดันนะครับ บางคนก็เรียกตู้ up step นะครับ
ยกเกอร์
มันที่ลูกศรชี้ที่ผมชี้ให้นิ้วให้ดูคือว่ามันจะแปลงเป็นไฟ
เบรกเกอร์ฝั่ง
ดี ซี ก่อนนะครับ เปิดเบรกเกอร์ปั๊บ มันจะแปลงเป็นไฟ ดี ซี ผ่านไดโอดนะครับ
เริ่มดึงนะครับ
จากไดโอดก็จะผ่าน capacitor นะครับ เขาจะอนุกรม capa กันหลายๆตัวเนี่ย ขนาน capa ไปก่อนแล้วอนุกรมกันเนี่ยเพื่อให้แรงดันจากไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ ปกติแล้วมันจะ
นะครับโวลต์ดีซีที่ได้หกร้อยสิบสามโวลต์นะครับโวลต์
คูณหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็จะได้อยู่สามร้อยสิบเอ็ด
ดี ซี
อันนี้มันก็ได้อยู่ หกร้อย กว่าโวลต์นะครับ เพราะมัน
ตอนนี้เรามาดูรอบกันครับ
ทวีแรงดันเป็นสอง เท่าของ capa นะครับ capa ไปต่อทวีแรงดันไป อ่าพอได้ หกร้อย กว่าโวลต์ปั๊บ
ตอนนี้ยี่สิบแปด
มันก็สามารถที่ขับปั๊มสามเฟสได้ใช้ขับกับอินเวอร์เตอร์ได้
ยี่สิบเก้าแอมป์สามสิบแอมป์นะครับหนึ่งเฟสสองร้อยยี่สิบสามสิบสองแอมป์นะครับ
ใช้ขับกับกล่อง control ที่ต้องการสามเฟสได้นะครับ ในกรณีที่เรามีไฟบ้านนะครับ
กลับทำงานนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ
แต่เป็นหนึ่งเฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่ใช่สามเฟส สามร้อยแปดสิบ
ตั้งใหม่นะครับ
เราก็ใช้ตู้ตัวนี้ช่วยนะครับ
เลขมาปึ๊บ
อันนี้เป็นการทดสอบนะครับว่าติดตั้งใช้งานจริงทำได้ไหม
D สามสอง
นะครับเพราะปกติตัวตู้ทวีแรงดันผมก็
D นะครับ
ใช้งานประจำอยู่แล้วกับปั๊มเจ็ดแรงครึ่งสิบแรงที่ต้องการใช้ไฟบ้านนะครับ
สาม ลดลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมสลับเรียบร้อย
อ่า อย่างตอนนี้น้ำมันออกน้อยครับ
กำลังยกเลิกการ
น้ำมันออกน้อยนะครับแต่ว่ายังพอทำได้อยู่นะครับ
ลดรอบลงนะครับ
อ่า นี้สลับเฟสให้ดูครับ มันจะหยุดไปรอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยวนกลับมารันใหม่นะครับ
เราไม่ดึงมานะครับ
จากหมุนซ้ายก็เป็นหมุนขวาปกติไป
ใช้หนึ่งสองร้อยยี่สิบวัดจริงสองร้อย
นะครับแอมป์ก็ขึ้นไปตามส่วน อันนี้เป็นหนึ่งเฟสนะครับ
น้ำออกแล้วนะครับ
อ่า ไฟตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะอยู่ที่มัน
นะครับ ตอนนี้ห้าครับสองร้อยรอบ
อ่าสองร้อย ไม่ถึงสองร้อยยี่สิบดีครับสองร้อยสิบสอง
สามนะครับห้าร้อยสี่ร้อยรอบ
สองร้อยสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับอ่า
สามสิบสามห้าแอมป์นะครับเดี๋ยวเบรกเกอร์จะตัดนะครับจะลดรอบก่อนเลยนะครับ
ครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดคลิปให้สั้นนะครับ จะได้เห็นว่าเออทดสอบกันอย่างนี้นะครับ
ลดรอบแล้วจะลดลงมานะครับ
อ่านี่เราลดรอบลงนะครับ
สี่พันแปดร้อยรอบแล้วครับ
เอาสักสี่พันแปดร้อยรอบนะครับ
ลองดูนะครับแอมป์ไหมจากเดิมสามสิบห้าแอมป์นะครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ก็แอมป์ลดลงตามส่วนนะครับ กิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แอมป์นี่เทียบเท่ากับปั๊มห้าแรงเองนะครับ
สี่พันแปดร้อยรอบ ถามว่าใช้งานได้ไหมได้ครับ
อ่า คราวนี้ลองดูครับ
เบรกเกอร์ที่เรามีเนี่ยโอเคมันรองรับร้อยแอมป์นะครับ ตอนนี้กิน ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ดูน้ำครับ ห้าสิบ คิว ห้าสิบจุดสอง คิวนะครับ จากดิจิตอลที่วัดไว้นะครับ ผมจะดู แอมป์นะครับ แอมป์ที่เป็น ดี ซี นะครับแอมป์หกแอมป์กว่านะครับ สามจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ สามจุดหก กิโลวัตต์ครับ ห้าร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ โวลต์ ดี ซี สี่พันแปดร้อย รอบอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะครับ เป็นตู้ทวีแรงดันนะครับ ที่เอาไฟ เอ ซี เข้าสองเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็แปลงเป็น ดี ซี ผ่านไดโอดนะครับ แปลงเป็น ดี ซี นะครับ ผ่าน capacitor double capacitor เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเป็น ดี ซี หกร้อย โวลต์นะครับ มีพัดลมดูดอากาศทำงานอยู่ครับ สี่พันแปดร้อย รอบ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มรอบนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ แอมป์ ผมจะลองเพิ่มรอบนะครับ เพิ่มรอบแบบนี้มันไม่จำค่าครับ แต่มันสามารถที่จะทดสอบได้ ลองได้ ได้ตรงไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับตั้งค่าให้จำค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้กินไปที่ สามสิบเอ็ด แอมป์นะครับ สามสิบเอ็ด แอมป์นะครับ ห้าพันสี่ร้อย รอบครับ ห้าพันสี่ร้อย รอบนะครับ ครับ ถ้าหากว่าปล่อยถึงหกพันรอบมันจะกินไปถึง สามสิบสี่ แอมป์เลยครับ สามสิบสี่ สามสิบห้า แอมป์เลย ครับ อืม
อ่ะคราวนี้
สามสิบเอ็ด ผมจะปรับเพิ่มเป็นสาม
เราก็จะ ลองปิดเบรกเกอร์ดูนะครับ
ปรับเพิ่มเป็นห้าพันหกร้อย รอบนะครับ
เพื่อที่จะลองหาจุดหาสาเหตุนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้พยายามลดรอบลงแล้วนะครับอ่า
ห้าพันหก ครับครับ ครับ
เนี่ยมาพอมันขึ้น พี แอล ปั๊บนะครับ ก็คือเราปิดเบรกเกอร์เนี่ย ไฟมันค้างอยู่ใน capa หลายๆลูกนะครับ มันก็พยายามค่อยๆคลายตัวไปต้องระวังนะครับ พี แอล นี่ยังมีไฟออกมาอยู่นะเนี่ยอันนี้ร้อยกว่าโวลต์เห็นไหมครับ
เรื่อย
ร้อยโวลต์ ดี ซี ก็ดูดนะครับผมว่าเจ็ดสิบกว่าโวลต์ก็มันก็เริ่มดูดแล้วล่ะครับนะครับ
โอเคครับ
ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอ่าปิดให้เรียบร้อยนะครับนี่เปิดใหม่เปิดลองปั๊มใหม่นะครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะลองลดรอบเอานะครับ
อ่าก็จะขึ้นมารันทำงานได้นะครับ
การ แปด
อ่า
เจ็ดจุดห้า ซี เอช ซี เอช ก็คือ มอเตอร์สี่โพลนะครับ H คือ High Speed เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ นี่วนมาแล้วนะครับ รอบมาแล้วนะครับผมจะตั้งค่ารอบไปเลยนะครับผมจะลดลงจาก หกพัน รอบให้เหลือแค่ ห้าพัน นะครับ ลดการกระเพื่อมของน้ำนะครับ ให้ลองดูก่อนนะครับ ตอนนี้แอมป์ขึ้นไปที่ ยี่สิบหก แอมป์ นะครับ น้ำห้าสิบกว่าคิวนะครับอ่ามันยังมีการกระเพื่อมอยู่นะครับตอนแรกมันกระเพื่อมขึ้นลงเป็นคลื่นเลยนะครับ ยี่สิบหก แอมป์นะครับตอนนี้ ห้าพัน รอบ นะครับ สวิตช์มาดูกิโลวัตต์ครับตอนนี้แอมป์ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับอ่า สามจุดเก้า กิโลวัตต์นะครับอืม วัตต์ลดลงนะครับ จากเดิมอัดไปห้า ห้า ห้ากิโลวัตต์เลยนะครับห้ากว่า หรือประมาณ สามจุดเก้าถึงสี่กิโลวัตต์นะครับ ห้าร้อยสามสิบโวลต์นะครับ สี่พันเก้าร้อย รอบ ห้าพัน รอบนะครับ ยี่สิบหกแอมป์ครับ อันนี้เป็นหนึ่งเฟสสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ไฟตอนนี้สองร้อยสิบเอ็ดนะครับ ไฟสองร้อยสิบเอ็ดโวลต์นะครับ ลองปิดนะครับปิดเบรกเกอร์นะครับอ่าปิดเบรกเกอร์ อ่าผมปิดที่ชุดชุดนี้เลยก็ได้นะครับ จุดปิดชุดนี้เลยปิดชุดนี้เลยนะครับ ต้องรอให้ดึงให้มันดึงไฟจากชุด capa เนี้ยออกมาก่อน เพราะมันจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองลดรอบกันเพื่อไม่ให้น้ำมีการกระเพื่อมนะครับ พอน้ำกระเพื่อมแล้วมันจะโชว์ว่า run dry ได้นะครับ พี สี่แปด run dry นะครับตอนนี้น้ำไม่ได้แห้งนะครับ
อ่ะอันนี้เป็นพี สี่สิบแปดนะครับ run dry นะครับ ก็คือว่า
แต่มีน้ำกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงนะครับ
ตัว น้ำตอนแรกผมยังเข้าใจผิดว่าเป็นเพราะน้ำกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงมากหรือเปล่าทำให้เกิดอาการนี้
มาหลังข้าวน้ำมันนิ่ง พร้อมที่จะแห้ง
นะครับ
ก็เลยสั่งขึ้นทันที
แต่พอ
โดยการลดวัตต์เบรกเกอร์
ผมลองมายกขึ้นดูนะครับ
แค่ครั้งเปิดเบรกเกอร์ใหม่
ยกปั๊มขึ้นมาดู นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็นี่เลยครับ
ครับ
ยกขึ้นมาเนี่ยมันหลุดไปบางส่วนแล้วครับ จริงๆมัน เข้าไปดูดเต็มกันทุกรูเลยครับน้ำแทบจะไม่เข้าเลย
run dry ครับนี้ก็ยกขึ้นมามันหลุดไปแล้วบางส่วนนะครับ
นะครับ
น้ำมันไม่เข้านะครับ
มันพอน้ำมันน้อยกล่อง control มันจับกระแสจับแอมป์นะครับ
มันเข้าจาก
ว่าแอมป์น้อยลง
ห้าพันกว่าวัตต์มันกลายเหลือ
<coughs> จนสุดท้ายเนี่ยมันกิโลวัตต์มันน้อยเนี่ยมันก็เลย แจ้งสั่งออกมาว่าเป็น พี สี่สิบแปด <coughs> ก็คือ run dry น้ำแห้งนะครับ
เศษ
อันนี้ในบททดสอบมัน
ติดรูน้ำครับนี่ผมยกปั๊มขึ้นมามันหลุดออกไปบางส่วนแล้วนะ
มันก็มีเศษใบไม้เศษอะไรร่วง ร่วงลงไปนะครับ บางทีลมพัดลงไปบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ทำให้เกิด
นี่นะครับ
เนี่ยครับ
ตะแกรงที่ทำรูนี้เพราะว่าเป็นปั๊มมันรอบรอบจัดนะครับ
ติดตะแกรงก็ขึ้นเป็นพีสี่สิบแปด run dry ไป
เศษเล็กๆน้อยๆมันอาจทำให้ใบพัดเสียหายได้
ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
เศษกิ่งไม้